โอ้โห สุดยอดเลยน้องแพท ไหนคะทำท่าอะไรคะโชว์ให้ดูหน่อยค่ะ ยิ้มป่ะลงไปใต้น้ำยิ้มป่ะ ไงลูก
คะ ก็ ตรงนั้นมันไกลเกินนะคะ
<laughs>
ก็จะเลย ว่ายเตี้ยๆไปก่อนค่ะ
ตรงนั้นลึกไปเหรอะคะ
เออ ลึกไปค่ะ มันลึกมาก
<laughs> ไม่ลูกมันลึกเท่ากันเลยลูก
เออ เอ้ย
<laughs>
ขอขอไป ขอไปเอา ห่วงยางก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเอาเองค่ะ โอเควิ่งครับเรา จับปีศาจ แม่เอาน้ำใส่พี่ๆเขาไหม
ไม่ได้ลูก พี่ๆเขาไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำ
ถ้าเขาใส่อ่ะ
ถ้าเขาใส่ถ้าเขาว่ายน้ำก็เอาน้ำใส่ได้ แต่พี่ๆเขาตัวแห้งเห็นไหม
ไว้สั้นๆไปก่อนก็ได้แล้วค่ะเด็กๆไม่ได้ไม่ไหวไหม
ค่ะ
ต้องใส่แว่นตาไหมคะ
ใส่เลยค่ะ
ได้
three ไหวไหม อืม <laughs> ใส่แว่นไหมลูก
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร